สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับ
พูดถึงเกมการชกนี่มันเป็นไปในแบบที่เราคาดเดาใช่ไหมครับ
ก็ ยกแรกก็คาดเดาครับ ก็ดูดูดูเชิงเขาก่อนครับ ยกสองก็เข้าจังหวะเข้าทำครับ
ปกติเราเป็นคนเราเราเราชกมวยสไตล์การชกเราเป็น fighter หรือว่าบ็อกเซอร์
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือใช่ไหมแต่ไฟต์นี้ต้องเดิน
ครับผม ต้องเดินครับ
คิดว่าเกมการชกกับเซอร์ซอสมันมันมีปัญหาอะไรครับเขาสร้างปัญหาอะไรกับเราครับ
เขา เขาเร็วครับเขาเขาเขาเข้าออกเร็วครับ จังหวะเตะก็ถ้าถ้าเขาออกเร็วเราก็เตะหลุดได้เงี้ยเราต้องจับจังหวะเตะให้ให้ได้ครับ
อืม
ครับผม
คือก่อนหน้านั้นก็เราเราก็ดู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 เขาชกมาก่อน
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยป่ะเลยหรือเปล่าครับที่เราชกกับต่างชาติ
ใช่ครับ ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตด้วยครับ
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเจอกับสไตล์การชกของเขาซึ่งเอาเอาอันนี้ถามในความรู้สึกเรา มันจะเหมือนมวยไทยไหม
ก็อาวุธเขาก็ไม่เหมือนเหมือนอยู่ครับแต่เขาเข้าออกเร็วกว่ามวยไทยครับมวยไทยจะ
เหมือนเขาใช้ครับเหมือนเขาใช้ footwork มากขึ้นป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งนั่นนั่นนั่นเราไม่เคยเจอสไตล์นี้มาก่อน
ใช่ครับ
ปวดหัวไหมครับ
ก็ปวดหัวครับ <chuckles> ก็นิดหน่อยครับ
แล้วกับลูกท่ายากอ่ะอย่าง back kick หรือว่า
ก็ ก็
spinning back fist เงี้ยเออเป็นไง
ก็อันตรายครับก็เตรียมมาป้องกันครับผม
โดนบ้างไหมครับโดนบ้าง
ก็โดนครับมีนิดหน่อยครับ
โดนถากๆนะ
ครับผม
เกมการชกในวันนี้เป็นไงครับเจ็บหนักที่สุดนี่คืออะไรครับโดนอะไรเขาครับ
ก็ ก็ก็ไม่มีอะไรครับ
ก็ไม่มี
<chuckles> ครับ
ส่วนมากจะเหนื่อยตอนไล่เนี่ยนะ
ครับผม
เหนื่อยตอนไล่เนี่ยมากที่สุด
ครับ
สถิติการชกใน ONE ลุมพินีตอนนี้เป็นไงครับ
ก็ก็ชนะมาเรื่อยครับแต่ก็ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องปรับตัวเองแล้วก็ออกอาวุธให้มากขึ้นครับผม
อาจจะมีรู้สึกจะมีแพ้ไฟต์หนึ่งนะ
แพ้เพชรสุขุมวิทครับ
อ๋อนอกนั้นเราก็ชนะ
ครับผม
รวดมาตลอด
ครับ
เรามองหรือว่าเราตั้งเป้าอนาคตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยากไปวันวันแชมเปี้ยนชิพใหญ่ใหญ่ครับแล้วก็ทำฟอร์มให้ดีกว่านี้ครับผมครับ
แล้ว
สุดท้าย
ครับแล้วที่แพ้เพชรสุขุมวิทนี่ยังคาใจยังอยากแก้มืออยู่ไหมครับ
ก็คาใจครับก็ถ้าโปรโมเตอร์จัดก็ก็พร้อมครับผม
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงครับจังหวะที่ต่อยบนเวทีคู่ต่อสู้เนี่ยช่วงแรกๆเหมือนกับมือเราจิ้มตาเหมือนเขาพะแวงระวงพะวงตลอดมันเกิดจังหวะมันเกิดอะไรขึ้น
จะ จังหวะจะแย็บครับจังหวะจะแย็บแล้วเขาเข้ามาพอดีเราก็ไม่ได้ตั้งใจครับครับผม
เออรู้สึกมีมีเตะ เตะละเตะเตะเตะขาด้วยไหมเตะโดนโดนกระจับไหม
ครับ ไม่โดนครับไม่โดน
อ๋อไม่โดนใช่ไหมคือคือกรรมการก็ก็ก็ให้ชกต่อ
ครับ ครับผม
อ๋อเพราะกรรมการอยู่ใกล้อาจจะมองว่าเฮ้ยมันมันไม่โดนนะนะ
ไม่โดนครับโดนขาขาน้อยขาล่างครับ
อืมก็อาจจะโดนขาอ่อน
ครับ
ไฟต์หน้าเนี่ยเราพูดถึงเนี่ยเราอยากต่อยกับใครเป็นพิเศษนะครับ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัดมาให้ผมชกครับ
ถ้างั้นถ้าเกิดคุณเป็นโปรโมเตอร์เองอะคุณเป็นคุณชาตรีเองอะคุณอยากจะต่อยกับใครครับอยากจะประกบให้เจอใครดี
ร้อยสามห้าร้อยสามสามห้าสามสองก็ก็พูดไม่ถูกครับผมเจอได้ทุกคนครับผม
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราเลือกมาให้สองคนแล้วกันครับมีก้องศึกกับเพชรสุขุมวิทนี่ตอนนี้ถ้าเกิดเจอเลือกได้เนี่ยอยากเจอใครมากที่สุด
อ่าเจอได้
ก็เจอตอนนี้เหรอครับก็
สองช้อย
อยากถ้าถ้าสองช้อยนี้ก็อยากกลับไปแก้มือเพชรสุขุมวิทก่อนแล้วก็
เลือกเป็นเพชรสุขุมวิท
ใช่ครับแล้วก็กลับมาชกกับก้องศึกครับ
อ่ะสุดท้ายนี้แล้วครับก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามรับชมเชียร์เราครับ
ก็ขอบคุณแฟนมวยที่เชียร์ก้องธรณีนะครับแล้วก็เชียร์ทั้งบ้านแล้วก็กองเชียร์ที่มาเชียร์ก้องธรณีที่เวทีด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ